ยูบยองซูจากถิ่นฉลามชลมาเกิดใหม่อีกครั้งใต้ร่มเงาของพยัคฆ์ล้านนา ถ้าหากจะพูดถึงกองหน้าที่ฟอร์มร้อนแรงที่สุดในไทยลีก 2 ณตอนนี้ยังไงก็หนีไม่พ้นชื่อของยูบยองซูกองหน้าอดีตทีมชาติเกาหลีใต้ของทีมพยัคฆ์ล้านนาเชียงใหม่ FC ที่ตอนนี้เนี่ยผ่านไป 5 เกมเขายิงไปถึง 6 ประตูแล้วเหรอครับนำดาวซัลโวของไทยลีก 2 อยู่ในตอนนี้ยูบยองซูเริ่มต้นเล่นฟุตบอลกับทีมอินชอนยูไนเต็ดในเคลีกเกาหลีใต้ก่อนจะย้ายไปค้าแข่งกับทีมในซาอุหรือว่าทีมที่เนย์มาร์เพิ่งย้ายมาเล่นอย่างอัลฮิลาลแถมเจ้าตัวยังเคยค้าแข่งในลีกสูงสุดของประเทศรัสเซียกับทีมอย่างรอสตอฟมาแล้วด้วยนะครับก่อนจะเกิดบุพเพสันนิวาสกับประเทศไทยย้ายเข้ามาเล่นกับทีมอย่างศุลกากรยูไนเต็ดหรือว่าคัสตอมยูไนเต็ดในปัจจุบันนั่นเองครับแล้วก็ย้ายไปสร้างชื่อกับทีมอยุธยายูไนเต็ดจนสโมสรชื่อดังไทยลีกอย่างชลบุรี FC คว้าเขาไปร่วมทีมครับเขาลงเล่นกับชลบุรีไปทั้งหมด 57 นัดและทำไปทั้งหมด 18 ประตูก่อนจะมีอาการบาดเจ็บและฟอร์มที่ drop ลงทำให้เจ้าตัวไม่ได้ไปต่อกับทัพฉลามชลแต่สุดท้ายแล้วก็เป็นทีม